มาอัปเดตในอัปเดตค่ะ ก็อันนี้จะเป็นยอดของกระโดงนะคะ ที่โดนเพลี้ยไฟดูดน้ำเลี้ยงที่เคยให้ดูไปแล้วในคลิปมันก่อนนะคะ นี่ โตแล้วค่ะ ตัวกิ่งที่แตกออกมาตรงตาใหม่อะค่ะ ที่เราไม่ตัดนะ ดูสิ โอเคเลย เนี่ยความอดทนนะคะ ความอดทน เนี่ยอย่างที่เราบอกไปเนี่ยค่ะ ตรงกิ่งเขาเนี่ย ก้านเขาเนี่ยจะมีตาอยู่เสมอเลย ถ้าเราดูแลบำรุงดีๆอะค่ะ เขาก็จะแตกตาแตกกิ่งให้เรา แทนใบเดิมเนาะที่มันโดนไหม้ไปแล้ว นี่ค่ะ แต่ใบเดิมก็ยังมีอยู่ค่ะ แต่มันก็ไม่ได้สวยขนาดนั้น ก็รอเลี้ยงใหม่อีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าในระหว่างนี้ก็คือให้เขามีใบเยอะๆในการสังเคราะห์แสงก่อน พอฤดูร้อนเนาะ อย่างที่เรารู้ก็คือว่าอากาศเอ่ยอะไรเอ่ยต่างๆอะค่ะ มีผลต่อการเจริญเติบโตหมดเลย อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของอีกต้นหนึ่งค่ะ ที่แต่ก่อนก็โดนเหมือนกันเลย ต้นนี้เป็น Queen of Sweden ต้นนี้โดนดูดน้ำเลี้ยงทั้งกระโดงเลยค่ะ แล้วเนี่ยกระโดงหงิกงอด้วย แต่เขาก็เนี่ยค่ะ พยายามที่จะแตกกิ่งแตกก้านมาให้อยู่ ถึงใบไม่ค่อยสวย ถึงจะโดนแบบว่าผ่านสมรภูมิสงครามมา ก็ยังคงเป็นกระโดงที่แข็งแรงให้เราอยู่ค่ะ ก็เก็บไว้ในการที่จะให้เขาเจริญเติบโตใหม่ในอนาคต